สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำรถกระบะเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับเป็นมิตซู TRITON ตัว Mega Cab นะครับเครื่อง 2005 เป็นตัว GLX สีขาวเกียร์ธรรมดานะครับผมปี 2016 ปีใหม่เลยนะครับผมว่าง่ายๆรถแค่ 4 ปีเองสีขาวว่าง่ายๆสีขาวนวลเลยน่าใช้มากๆมีล้อแม็กนะครับผมราคาผมขายอยู่ 369,000 นะครับผมตัวนี้ว่าเรียกว่าง่ายจัดไฟแนนซ์ได้เต็มกันเลยทีเดียวนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ 360,000 เลยนะครับผมใช้เงินออกรถแค่ 10,000 บาทนะครับผมดอกเบี้ยต่ำสุด 3.89 72 งวดนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถกันจุดเด่นมีอะไรบ้างจุดเด่นตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับดูดีมากนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันนะ ภายในเบาะจะเป็นแบบ two-tone นะครับเบาะดำ พื้นนั่งจะเป็นสีเทานะ ภายในจะมี จอวิทยุด้านหน้านะครับผมมี Airbag ABS นะครับผมตัวนี้ เปิดแคปได้นะครับผม <coughs> เปิดแคป <coughs> ขึ้นลงได้แบบสบายๆเลยนะครับ นะ ตัวนี้อยากให้พี่น้องลองเข้ามาดูกันเพราะถามว่าเป็นรถสีขาวที่น่าใช้มีล้อแม็กอุปกรณ์ครบครันเลยนะครับผม ได้ของแบรนด์มิตซูสำหรับสาวกมิตซูเลยครับผมครับสวัสดีครับ